ครับ เมื่อเช้าเราไปถ่ายไอ้ด้วงกว่างครับ แล้วก็พอดีไปเจอเห็ดก็เลย คิดว่าเห็ดมันน่าจะออกทั่วทั้งหมดครับ ก็เลยมาหาดูอีกป่าหนึ่งเนาะ ไม่ใช่ว่าป่าที่มาหาด้วงนะครับ นี่อีกป่าหนึ่ง ก็เลยรถจอดนี่ก็เลยจะมาหาด้วยครับ แล้วก็เมื่อกี้เห็นเขาได้ไปด้วยครับ วันนี้มากันช่วงบ่ายเลยเนาะ อากาศจะร้อนหน่อย เราไปหากันเลยครับ นี่ไม่รู้ลูกอะไรก็ไม่รู้ครับ สวยน่าทานเชียว นี่ครับ เจอแล้วครับ เห็ด มันเป็นเห็ดขาว มันจะเป็นเห็ดน้ำแป้งนะครับ เละนะครับ เอาไว้ก่อนครับ ดอกนี้ เอ้า ได้ก่อ
นี่ไง
สองดอก
สาม
โอ้ เห็ดอย่างนี้งามจริง เห็ดแดงนี่ เห็ดแดงครับ นี่อีกสองดอกครับ งามดีนะเห็ดนี่เนาะ เก็บเลย เก็บเลย
เก็บแหล่งแหล่ง
ดอกน้อยๆ จ้ะ โอ้ ลายปุ่มดอกนะ ตัวเก็บนี่ใส่ดอก ลายปุ่มดอก นี่มันเชื้อเห็ดเผาะครับ นี่มันป่าเห็ดเผาะนะ เราก็จะมาหาแถวนี้ครับ เมื่อกี้เห็นฝั่งนี้อีกดอกนะครับ นี่ครับ
ม่วง
ถ้ามาแต่เช้าก็น่าจะเจอเยอะครับ พอดีเขาเอาไปกันหมดแล้วครับ ก็ต้องมาหาไอ้ซ้ำคนอื่นเขาครับ ก็น่าจะหาลำบากหน่อยเหมือนกัน นะครับ รอยเขาเอาไปหมดแล้วครับ นี่เหลือบเห็นนี่ หนึ่งดอก ดอกเล็กครับ เห็ดน้ำม้อย น้ำม้อยน้ำปังครับ นี่อีกดอกครับ เล็กมากเลย นี่ครับ มันจะออกครับ ดอกครับ แล้วก็เกลี่ยหาครับ ที่เห็นนี่อีกดอกครับ แวบๆ นี่ครับ ดอกมันจะบางๆ ครับ เห็ดมันปลายฝนแล้วเนาะ ปลายฝนต้นหนาวครับ อีกดอก ต้องใช้ไม้เกี่ยนะ มันก็ไม่ค่อยเจอครับ มันมาอยู่ใต้ใบไม้
นี่กำลังออกเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแต่เช้าเลยครับ เดี๋ยวเพิ่งจะออกครับ ไม่สังเกตก็ไม่เห็นเลยนะครับนี่ ดอกเล็กมาก
นี่ก็ได้ดอกเดียว
กล้องนี่ก็มามัวอีกครับ เดี๋ยวต้องปรับให้ดีก่อน นะฮะ เอาเก็บเลย ดอกเล็กๆ ภาพมันสะท้อนแสงแก ต้องเกลี่ยหาครับใต้ใบไม้ นี่ ดอก
โอ้
เห็ด เห็ดงามอยู่เนาะ มันได้เป็นที่บ่ค่อยงามเนาะ นี่ครับ นี่อีกดอกครับ เห็นแวบๆ เห็นแล้ว เห็ดนี่อร่อยครับ นี่ครับ โอ้ย ดอกเล็กๆ ครับ เริ่มได้เยอะหน่อยแล้วครับ เห็ดหยังฮะ เห็ดขิงเห็ดข่า เห็ดขิงเห็ดข่าครับ รสชาติมันขมหน่อยไม่เอาครับ นี่ก็ใช่ครับ นี่ก็เห็ดขิงเห็ดข่าเหมือนกัน นี่ครับ คนมาก่อนเขาเกลี่ยทิ้งครับ นี่ครับ หารีบครับ ก็เลยหาไม่หมด หาเห็ดไม่หมดนะครับ คนมาก่อนน่าจะได้ไปเยอะแล้วครับ นะครับ มาทีหลังก็เก็บของเก่าเขาครับ นี่ดอกครับ นี่ดอกครับ ดอกบางจัดเลย มารวมกันไว้ครับ
บ่หันอีก
มาหันเขาฟังกะ โอ้ เยอะแล้วดู เยอะไปตรงนี้ติ๊ก นี่น่าจะเป็นเห็ดนะครับ นะครับ มีดอกเล็กๆ แอบอยู่ด้วย ดอกเล็กครับ นี่อีกดอกครับ มีเห็ดขิงเห็ดข่าอีกแล้วครับ แต่นี่ใช่หรือเปล่าไม่รู้ นี่ไม่ใช่ครับ นี่เป็นน้ำม้อย น้ำม้อยน้ำปัง เห็ดโปรด เห็ดโปรดของผมเลย นี่ครับ เห็ดขิงเห็ดข่า เอ้ย มาเก็บมันจะหมูจะ นี่ครับ พรุ่งนี้ก็มาเก็บดีกว่าครับ เล็กเกิน งามดีดิ นี่ก็แม่นกันเลย เก็บได้แล้ว
เหมือนกัน เนี่ยดู มันออกมา เฮ็ดดู เนี่ยดู
เห็ดมันตรง
โอ้ เนี่ยนะ
นี่มันได้บอกนะ นี่มาก นี่ของยำไปเลยนะ เปิด เปิด เปิด
นี่ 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 นี่
ใส่
โอ้ย นี่ ยังเขียวเฟ้นี่
เก็บนะ
เออ เออ เออ
เขามาหันเจอกัน
เออ อะไรกัน ดู
เก็บครับ เก็บ
โอเค ดอกนี่ ไปเก็บ
ผบ.ทบ. บอกให้เก็บครับ เก็บละ เริ่มมาถึงแล้ว
เออ เก็บแต่เก็บอ่ะ
อยากได้ดอกขนาดนี้ครับ ดอกนี้ นี่ก็มีอีกครับ โอ้ โอ้ มาจริง นี่ครับ เลี้ยงเป็นกลุ่มละ เอาไปเลย เอา เห็ดมาหมดกันเขา ไปจอดแล้วนี่
โอ้ เห็ดเหลืองออกก่อน
ครับ วันนี้วันที่หยังก็นะ
เจ้า
วันนี้วันที่ 9 ตุลานะครับ สิ้นเดือนนี้ฝนน่าจะหยุดแล้วครับ อากาศเริ่มร้อนมาบ้างแล้ว จะเข้าหน้าหนาวแล้วครับ เห็ดขิงเห็ดข่า นี่ครับ ก็ที่เดิมนะครับ เมื่อกี้ก็อยู่ตรงนี้ครับ เมื่อกี้หาตรงนี้ นี่เถิบมานี่หน่อย เป็นเหมือนอย่างไปก็กิน นี่เหมือน
เสียงอยู่นี่นะ ดอก
เราก็ซ่อนให้ขอบดู
เก็บไว้ก่อน
ยังไม่ดอกไม้ หาไป หาไป ครับ นั่งเกลือแล้วครับ นั่งเมิบนะ นั่งเมิบซอดเลย
เจียมันอยู่นี่
นี่ครับ ดอกเล็กมาก นี่เห็นนี่อีกดอก นี่เป็นเห็ดขิงเห็ดข่าครับ นี่ดอก ไม่ถึงครึ่งดอกครับ นี่ครับ รอยมันออก ออกน้ำเนี่ย อาจจะเป็นเชื้อมัน สปอร์มัน เคี้ยวน้องเพชรเหรอ เพชรน่าจะมี เห็ดขิงเห็ดข่าหลุมบน โอ้ นั่นกี้อดบ่ไหวเอาไปนะ